ครับ สวัสดีครับ ผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปดูพระรอดหลวงพ่อกวยนะครับ องค์นี้จะเป็นพระรอดหลวงพ่อกวยเนื้อผงพุทธคุณนะครับ แก่ผงน้ำมันนะครับ ซึ่งพระรอดหลวงพ่อกวยนะครับ ได้สร้างไว้หลายหลายเนื้อนะครับ มีทั้งเนื้อผงน้ำมันนะครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ เนื้อผงใบลานนะครับ เนื้อดินก็จะมีนะครับ วันนี้จะเอาเนื้อผงน้ำมันนะครับมาให้ทุกท่านดูนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อที่ได้รับความนิยมนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ครับ นี่พระรอดหลวงพ่อกวยนะครับ องค์นี้จะเป็นผงพุทธคุณแก่น้ำมันนะครับ เนี่ยหลวงพ่อนะครับ จะนั่งอยู่ในฐาน3ชั้นนะครับ เนี่ยสังเกตนะครับ องค์พระจะลึกนะครับ เนี่ยองค์พระจะนั่งอยู่ในฐาน3ชั้นนะครับ ชั้นจะลึกนะครับนี่ฮะ ดูซอกขานะครับนี่ฮะ เนี่ยซอกขาด้านนี้ขาด้านขวานะครับ จะยาวกว่าขาด้านซ้ายนะครับ สังเกตดูนะฮะ นี่ฮะขาด้านซ้ายจะมาแค่นี้นะครับนี่ฮะจะมาสุดแค่นี้ ด้านขวาจะยาวมานี่เลยนะครับนี่ฮะ สังเกตนะครับ องค์นี้จะเป็นเอกลักษณ์นะนี่เรามองกึ่งกลางพระมาอย่างนี้นะฮะ เนี่ยเท้าด้านนี้จะยาวด้านนี้จะสั้นนะครับ สังเกตดูนะครับ มือหลวงพ่อจะมาแตะที่หัวเข่านะครับ มือด้านขวานะมาแตะที่หัวเข่านะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ จะมาอย่างนี้นะครับ จะวางอยู่อย่างนี้นะครับนี่ฮะจะมองเห็นเส้นสังคติ2เส้นนะครับ ถ้าติดจะชัดนี่ฮะ เส้นหนึ่งมาอย่างนี้นะครับ เส้นหนึ่งมานี่นะฮะส่วนเส้นหนึ่งก็มาอย่างนี้นะครับนี่ฮะ ใบหน้าหลวงพ่อจะใหญ่นะครับ นี่จะมองเห็นเม็ดตานะครับ เห็นคิ้ว จมูกปากนะครับนี่ฮะสังเกตนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ พระเกศหลวงพ่อนะครับ จะมี นี่ฮะเห็นมวยผมนะครับ แล้วก็เกศขึ้นมาอย่างนี้นะครับนี่ฮะ ให้สังเกตเส้นซุ้มนะครับเนี่ยเส้นซุ้มจะเป็นเฉียงๆออกไปอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้ทุกองค์นะครับ พิมพ์นี้ฮะสังเกตนะครับ เส้นซุ้มนะครับเนี่ยโดยเฉพาะบริเวณตรงศีรษะ2เส้นนี้ฮะเนี่ย จะเฉียงไปอย่างนี้นะฮะเนี่ยจะเห็นเด่นชัดนะครับ เนี่ยด้านนี้ก็จะเฉียงเป็นเส้นซุ้มรัศมีนะครับนี่ฮะ สังเกตดูนะครับนี่ฮะ จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ ให้ท่านจำเอกลักษณ์ไว้นะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับเนี่ยด้านหลังก็ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นรอยนิ้วมือนะครับ กดเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ จะเป็นรอยนิ้วมือนะครับเนี่ยเป็นมิตินะครับ จะเป็นสูงต่ำตามแรงผู้กดนะครับนี่ฮะจะมองเห็นรอยกดจะมีคราบปิ้นนิดๆอะไรอย่างนี้นะครับ ต้องดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกองค์หนึ่งครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกองค์หนึ่งนะครับนี่ฮะ เนี่ย พระหลวงพ่อจะนั่งอยู่บนฐาน3ชั้นนะครับนี่ฮะ จะเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ พิมพ์พระจะกดเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นการกดมือนะครับ จะมีตื้นลึกเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ ฐาน3ชั้นนะครับนี่ฮะสังเกตนะครับ เท้าฝั่งนี้จะยาวกว่าฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะสั้นนะครับ ฝั่งนี้จะยาวด้านขวาของหลวงพ่อนี่ครับ จะยาว มือหลวงพ่อด้านนี้ก็จะมาวางอยู่อย่างนี้นะครับนี่ฮะ นี่ฮะส่วนด้านนี้มือจะมาแตะที่หัวเข่าพาดอยู่บนหัวเข่านะครับนี่จะมองเห็นเส้นสังคานะครับนี่ฮะ สังเกตนะครับนี่ฮะ เส้นรอบซุ้มนะครับนี่ฮะเส้นรัศมีต่างๆนะครับนี่ฮะ จะเป็นเฉียงขึ้นไปอย่างนี้นะฮะจะเฉียงออกไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยจะมองดูนะครับเนี่ย องค์พระจะดูเป็นมิตินะครับเนี่ยอาจจะติดคมชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับเราต้องดูนะครับต้องดูความเก่านะครับ นะสังเกตจะมีคราบแป้งนะครับ ถ้าเป็นเนื้อผงแก่น้ำมันนะครับจะมองเห็นคราบแป้งขาวๆนี่ฮะ เนี่ยตามซอกนี่ฮะนี่ฮะจะมองเห็นนะครับ แป้งรองพิมพ์นะครับนี่ฮะ ครับเดี๋ยวลองมาดูด้านหลังนะครับนี่ฮะ ด้านหลังส่วนใหญ่จะเห็นรอยนิ้วมือนะครับนี่ฮะ รอยนิ้วมือนะกดเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ จะมองเห็นผงพุทธคุณบ้างนะครับนี่ฮะเป็นเม็ดขาวๆนะครับผงพุทธคุณนะครับในเนื้อพระนะครับนี่ฮะ เนี่ยต้องดูความเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ เนี่ย จะมีมองเห็นนะครับนี่ฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ